ลูกหนังขาสั้น ขอนำเสนอไฮไลท์ฟุตบอลนักเรียนนักศึกษา รอบรองชนะเลิศ ระหว่าง ตัวแทนราชบุรี ดรุณาราชบุรี พบกับตัวแทนสมุทรสงคราม คลองโคนอะคาเดมี่
เอาละครับในช่วงนี้กลับมาที่สนามฟุตบอล มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ อ้าวแล้วกักไปแล้วแบบนี้เหลือไหมณัชพลเหลี่ยมไม่มีโอ้โห แม่จังหวะมันสะดุดไปหน่อยครับณัชพลคุณเท้าเทียมเลยยิงไม่ได้แล้วโอ้โหยิงยัดมาได้เตะมุมครับจังหวะนี้ครับ เป็นมุมธงของราชบุรีครับ ทุ่มนี่มีสูตร ลูกนิ่งเยอะมากครับปลายข้างสนามนี่ ของมาซาทาดะอิชิอิครับ อ่าแล้วครับบอล control มานอกกรอบแล้วยิงโค้งลูกโหผ่านหน้าประตูไปครับจังหวะนี้ครับยังไม่มีนะครับราชบุรี ถอยหลังไกลแบบนี้เลยครับณัชพลคุณเท้าเทียม ณัชพลสายโค้งโค้งตรงตัวครับแม่ บอลชุ่มครับในจังหวะนี้ครับทางด้านของราชบุรี โดนกระแทกจากด้านหลังครับผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกกับทางด้านของราชบุรีครับ ออกบอลเลยครับจีรวัฒน์โอ้โห เป็นโอ้ขออภัยครับครับราชบุรีลองครอสเข้ามาลึกโอ้นี้โดน สกัดทิ้งออกมาได้ ยกมาเสาไกลเลยครับจังหวะเสาไกลแรงไปหน่อยครับแม่บอลมันโค้งออกหลังไปครับได้ตั้งเล่นขึ้นมาใหม่ครับทางด้านของสมุทรสงคราม รอบรองชนะเลิศคู่แรกครับราชบุรียังคงเสมอกับทางด้านสมุทรสงครามอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ธีรวัฒน์ยกลึกลึกแบบนี้ย้อยๆโอ้โหบอลไปตกบนคานครับแล้วเช็ดออกหลังประตูไปแม่เปิดลึกบอลตรงกลางของสมุทรสงคราม ขึ้นมายังไม่ผ่านครับเติมเกมขึ้นมาสวยครับเซนเตอร์แบ็กของราชบุรีแล้วก็เรียกฟาวล์ได้ด้วยครับจิรทิพย์อินวารีครับ นี่ถือว่าเป็นโลลอยของนี่เลยครับ เซนเตอร์แบ็กของราชบุรีเลยครับ ก็เรียบเนียนครับ ปล่อยบอลมาตามทาง มีวงสะท้อนจันตรีแล้วก็ได้ไหมฮะ นะหลายต่อหลายครั้งมากครับราชบุรียังเก็บมาซึ่งประตูขึ้นนำไม่ได้ครับแม่โดนกระแทกทิ้งออกมาได้ครั้งหนึ่ง เอาแล้วไปจ่ายกันไม่แม่นครับโดนตัดกลับมาครับสมุทรสงคราม รอจังหวะแบบนี้อยู่แล้วครับตัดเข้าด้านในแล้วไถมาเรื่อยๆแล้วล่วงลงไปได้ฟรีคิกครับโอ้โห นี่ไปจ่ายพลาดกัปตันทีมครับของสมุทรสงครามยืนอยู่ที่บอลครับทางด้านของชินภัทร โอ้โหแล้วหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับสมุทรสงครามออกนำครับจากจังหวะฟรีคิกครับโอ้โห หายว่าไปกับตาเลยครับเป็นทางด้านของชินภัทรสุดรักครับ ยิงให้ทางด้านสมุทรสงครามขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วสายเอียงเอียงโอ้โหเร่งไปหน่อยครับจังหวะนี้ทางด้านของณัชพลคุณเท้าเทียมครับ สายแบบอินสวิงครับณัชพลยกมาเสาแรกแล้วโขกทิ้งมาได้จังหวะสองยิงอีกทีก็แม่ จังหวะพยายามจะยิงเร็วแล้ว control บอลไม่ได้เหินข้ามคานออกหลังประตูไปครับ ได้ตั้งเล่นขึ้นมาครับลูกตั้งเตะจากหน้าปากประตูของสมุทรสงครามยังนำอยู่ครับสมุทรสงครามครับ กันพงษ์แดงช่วงให้มาจังหวะนี้ครับ ณัชพลคุณเท้าเทียมฝากเข้ากลางมาธีรวัฒน์เสงสาลีพงศธรจันตรีไปไม่สุดโดนหวดทิ้งมาก่อนอภิวัฒน์เก็บได้ทางด้านซ้ายครับอภิวัฒน์รัตนวิชัยครอสมาโดนโขกทิ้งมาก่อน สู้กันอยู่ด้วยลูกโด่งครับบอลคุกคิกแล้วก็ดีดลูกนี้บ้าบอลฉลับออกหลังไปได้เตะมุมครับ ยกมา อาครับเสยต่ออีกทีแม่จังหวะ เช็ดนิดเดียวแต่บางไปหน่อยครับบอลจังหวะสองยังคุกคิกในกรอบเขตโทษเอาหวดไม่ให้เสียงกันครับแม่จังหวะสุดท้าย ยังได้เป็นบอลชุ่มของราชบุรีครับทางด้านขวา กันพลแดงช่วงครับ ทุ่มเร็วๆมาโดนเคลียร์ทิ้งอีกทีนึงเอาปลอดภัยไว้ตลอดครับทางด้านของคนทำประตูได้นะครับหมายเลขสิบสามครับฟรีคิกในช่วง นาทีที่ยี่สิบห้าครับ กันพงศ์ครับ ทุ่มมาจังหวะ ตัวผู้เล่นตรงนั้นน้อยกว่าครับโดนหวดทิ้งออกมาได้บอลจังหวะสองเอาปล่อยบอลห้าเลยนะครับของสมุทรสงครามครับ เอาโฉกมาได้ครับณัชพลคุณเท้าเทียมโอกาสมาแล้วครับณัชพลคุณเท้าเทียมโอ้โหบอลมันบดไปหน่อย ลึกไปถึงทางด้านของชินวุฒิครับคว้าสบาย ตาลีต้องมีลูกไกลไหมป๋าครับณัชพลณัชพลคุณเท้าเทียมโอ้โห จังหวะจะแต่งให้เข้าเท้าซ้ายเท้าถนัดเลยครับไอ้บอลจังหวะสองจะสวนแล้วครับรอแบบนี้อยู่แล้วครับสมุทรสงครามให้ทะลุไม่ทะลุครับติดนิดเดียวไดเรกสวนขึ้นมาแม่นด้วยอ่ะครับบอลแรกได้ไหมครับวงศธรจันตรีวงศธรจันตรีด้านซ้ายครับ วงศธรย้อนกลับมาก่อนครับธีรวัฒน์เสงสาลี ธีรวัฒน์ยังขึ้นเร็วไม่ได้ครับต้องขวางมาก่อนอ่าโทษวงศธรไม่มีเหลี่ยมยิงครับฝากเร็วมาหลุดเข้าไปในกรอบแล้วก็ยิงไม่ได้ครับโอ้โห ง้างช้าไปนิดเดียวแล้วครับจังหวะนี้มานะครับสมุทรสงครามแล้วก็จังหวะได้ลูกนี้ไม่มีสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับแหมบอลลึกไปถึงอาชวินมาตำนานครับอ่าครับขึ้นเกมมาใหม่ครับ อภิวัฒน์รัตนวิชัย อีกสองนาทีครับในช่วงทดเจ็บจะได้หรือไม่ครับราชบุรีครับตามหลังอยู่ บอล control มาครับตรงกลางสนามลองหงางหลอกแต่ว่ามันยังไกลอยู่ครับต้องฝากมาก่อน บอลทางด้านกราบขวาครับณัชพล ณัชพลโดนเข้ามาตันเข้ามาตื้ออยู่ยกมาป้าไม่ถึงทางด้านวงศธรครับ โดนมงทำลายจังหวะไว้ได้สอดซ้อนกันได้ ค่อนข้างจะไหวครับบอลกระชอกแล้วก็เอ้าโฉบโล่ล่วงลงไปก็ใบเหลืองครับชินวุฒิครับโอ้โหถึงบอลก่อนครับเสงสารีครับดวลกับชินวุฒิได้ไม่ได้ยิงลูกนี้ไม่เหลือครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่ราชบุรีครับกลับคืนสู่เกมครับจากธีรวัฒน์เสงสารีครับ ทอนมีอ้อมหลังมาเรื่องวงสะท้อนไปเองวงสะท้อนไปมาแต่ว่าจังหวะสุด ยกมาแหมทินชินวุฒิครับออกมาชกทิ้งออกมาก่อนบอลจังหวะสองกึกกักกันอยู่แล้วหาบอลไม่เจอ บอลสมกึกสมกักแล้วก็ทะลักออกมาที่แดนบอยครับคนทำประตูตีเสมอครับธีรวัฒน์เสงสารี ธีรวัฒน์เสงสารีออกมาด้านซ้ายอภิวัฒน์เปิดมาบอลจังหวะสองคุกคิกอยู่ซัดทิ้งออกมาได้ อ่าครั้งนี้จากนอกกรอบมาแต่ว่าตรงด้านซ้ายอ่าครับข้างเท้าด้านนอกจ่ายมาอภิวัฒน์เติม underlap ขึ้นมาได้ไหมโดนตัดทิ้งออกไปก่อนครับ underlap นี่ก็คือการวิ่งตัดเข้าในนะครับ overlap นี่แต่วิ่งอ้อมหลังครับ ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ธีรวัฒน์เสงสารียกมาดุกดีเลยไปหมดเอาจังหวะสองมีล่วงลงไปไม่มีอะไรไปต่อแล้วครับ อภิวัฒน์รัตนวิชัย ออกมาทางด้านธีรวัฒน์เสงสารีธีรวัฒน์เสงสารีดึงจังหวะจับไปทางแคบสุดท้ายบอลหลุดออกไปเองครับ บอลทุ่มของ โดนเข้ามาบีบต้องย้อนคืนหลังมาเลยครับชินวุฒิดาวสว่างเอ้าลูกนี้โอ้โห กึกกักแล้วทะลักออกหลังไปครับแม่ โดนเข้า ขวางออกมาที่อภิวัฒน์รัตนวิชัยครับ ให้มาที่ว่างควบแข่งกันเลยครับถึงก่อนครับสมุทรสงครามเอาออกข้างไปได้ ไม่ประมาทแหละครับสมุทรสงครามครับ ให้เพื่อนสามไม่ผ่านแล้วครับยุ่งแล้วจังหวะนี้ครับโอกาสแล้วไปแล้วแม่แต่ว่าแตะยาวไปหน่อยลึกไปถึงอาชวิน โยกหลอกแล้วก็พาบอลหนีมาก่อนครับยึกยัก หันหลังต้องเคาะน้ำหนักน้ำหนักโอ้โหแล้วดาบสองมาได้ฟาวครับแม่สมุทรสงครามที่ต้องไปเองก่อนครับอภิวัตรแหวกมาเองอภิวัตรมาจ่ายออกมาด้านซ้ายครับ ต้องคืนกลับมาใหม่ครับอภิวัตรได้ cross นะครับตั้งป้อมตั้งป้อมแล้ว cross มาลูกนี้ชกทิ้งออกมาได้แม่บอลจังหวะสอง ธีรวัฒน์เสงสารีอภิวัตรรัตนวิชัย ย้อนกลับมาใหม่ครับก่อนครับต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวซีดานเธอหนีมาได้แล้วจะแหวกมาอีกทีนึงโอ้โหใช้พลังงานเยอะครับตวัดไปทีไม่ผ่านอภิวัตรดักได้ ราชบุรีจ่ายทะลุช่องขนานเส้นมาสวยครับทันไหมอาครับเก็บทันได้แต่งเข้าซ้ายครับนัชพลโค้งโค้งมาแล้วโคกอ้าวบอลกึกกักแล้วก็ได้ฟาวก็แม่เป็นราชบุรีไปเสีย
ครับ corner แบบเอาสวิงของทางด้านสมุทรสงครามยกมาเสาไกลครับเช็ดทิ้งออกมาได้บอลแถวสองเป็นของสมุทรสงครามครับแกะ
วิทย์ข้ามฟากมาเลยครับน้ำหนักช่างมาเป๊ะเลยครับไม่เอาบอลแรกโอ้
เหมือนจะไม่พร้อมในจังหวะสอง
แต่ก็ลั่นไปเหมือนกันครับ เกมรุก
ไหลหลังมาจังหวะนี้น้ำหนักสั้น
ฟาวครับจังหวะมุด แบบนี้ ดูดี
สองประตูต่อหนึ่งครับที่สมุทรสงครามแล้วดีใจแบบโคพาเมอร์เลยครับ เปิดมาลูกนี้ถึงบอลก่อน ราชบุรีไปในกรอบเขตโทษแล้วลูกนี้สุดเส้นคัตแบ็ก แรงไปหมดครับแล้วสุดท้ายไม่โดนใครเลยครับ
เปิดได้ไหมจังหวะสุดท้าย โดนรุมอยู่สองครับ คอสมาโคกลูก เปิดโค้งมาเสาไกลแล้วก็เอาบอลลงได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ผ่าน แล้วก็หมดเวลาครับเป็นสมุทรสงครามทำได้ครับเอาชนะราชบุรีไปสองประตูต่อหนึ่งครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับเป็นทีมแรกครับไปยืนรอผู้ชนะระหว่างนครปฐมกับทางด้านของสุพรรณบุรีในคู่ที่สองครับแข่งในเวลา สิบสามนาฬิกาตรงนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับส่วนคู่ที่สอง confirm ยังไงเดี๋ยวค่อยดูกันหน้าเพจนะครับสำหรับตรงนี้สวัสดีครับ
ดีครับ ผมพีลูกหนังขาสั้นครับ
สวัสดีครับผมซีนลูกหนังขาสั้นครับ
เราขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ